สวัสดีค่ะทุกคนก็ไหนๆก็ช่วงใกล้วันวาเลนไทน์เข้ามาทุกทีทุกที ก็คือ อีกประมาณ 3 วันจะวันวาเลนไทน์2-3 วันจะวันวาเลนไทน์ก็ วันนี้เราจะมาพูดถึงดอกไม้กันดีกว่า ดอกไม้สามารถให้สาวๆหรือว่าให้หนุ่มๆแล้วมีความหมายได้ แล้วก็แบบเหมือนแบบทำมาแบบมีความรู้อะดูมีความรู้เราจะมาเริ่มจากดอกแรกเลยดีกว่านะคะ ดอกแรกที่ดูเหมือนสีเหลือง และ คล้ายกับ กระดาษขอโทษคล้ายกับกระดาษนั่นก็คือ ดอกซิมปอซึ่งคิดว่าดิฉันน่าจะอ่านชื่อผิด แต่ไม่เป็นไร ดอกนี้เนี่ยมีลักษณะเป็นกลีบใหญ่สีเหลือง ถ้าสมมติมันบานเต็มที่เสร็จแล้วปุ๊บปั๊บเนี่ย มันก็จะมีลักษณะคล้ายร่ม ซึ่งดอกนี้เนี่ยก็คือจะไปติดอยู่ในงานศิลปะพื้นเมือง แล้วก็ธนบัตรใบดอลลาร์ของประเทศบรูไนด้วยเหมือนกันนะคะ ก็สวยอยู่นะ ก็ต้องให้สาวได้นะ ก็ดอกที่สองที่ คล้ายกับมะม่วงที่ปอกแล้วและถูกจัดไว้เป็นระเบียบเรียบร้อยนั่นคือ ดอกที่มะม่วงและลูกพีชนะไม่รู้ม่วงหรือลูกพีช ก็คือดอกลำดวนเป็นของประเทศกัมพูชานั่นเองนะคะ ดอกนี้เนี่ยเป็นดอกไม้สีขาวปนเหลืองนวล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 คล้ายกับของราชพฤกษ์บ้านเรา ซึ่งในนี้ก็จะมีราชพฤกษ์เหมือนกัน โอ้ย spoil หมดเลย ดอกราชพฤกษ์ไม่ใช่ดอกราชพฤกษ์ดอกลำดวนเนี่ยก็คือเหมาะสำหรับให้กับสาวๆ เพราะว่ามีทั้งความหมายดีแล้วก็กลิ่นที่นุ่มนวลด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ดอกที่3ของเราเนี่ยคือดอกกล้วยไม้ราตรีนะคะ ดอกนี้เนี่ยจะเป็นดอกที่แตก กิ่งแล้วอยู่ได้นานถึง2-3 เดือนเลย แล้วก็แตกนานแตกแบบโอ้เสียดายนิดนึงว่าแตกได้แค่ปีละ2-3 ครั้งเท่านั้น เพราะฉะนั้นนี่แล้วเนี่ย ถ้าคุณผู้ชายที่อยากที่จะซื้อให้คุณผู้หญิงเนี่ย ก็คือต้องดูนิดนึงว่ามันเก็บได้นานไหมมันเก็บได้นานเท่าไหร่ ก็คลิปนี้มีคำตอบว่ามันเก็บได้นาน2-3 2-6 เดือนนะคะ ค่ะ ดอกต่อไปคือดอกจำปาลาวนะเจ้า ดอกจำปาลาวเนี่ยมักมีสีสันหลากหลาย ไม่เฉพาะเจาะจงว่าเป็นเพียงสีขาวเท่านั้น แต่ว่าวันนี้เรามาดูแค่สีขาวเพราะว่าทุกคนจะลายตามมากเกินไป เพราะว่าเดี๋ยวนี้ดอกไม้ก็มีหลายสีแล้วเนาะ ดอกจำปาลาวเนี่ยนี้เราเป็นสีขาวเขาก็จะแบบมีสีชมพู มีสีเหลือง มีสีแดงตาม แล้วแต่ว่าแบบแล้วแต่ว่านู่นนี่นั่นมันเป็นยังไงนะคะทุกคน แล้วก็มีแบบแต่ไม่หรือไม่ก็เป็นสีโทนอ่อนอะแล้วแต่มันจะเป็นยังไง แล้วก็ดอกนี้เนี่ย ดอกจำปาลาวเนี่ยมีความหมายมีแทนก็คือให้ความสุขความจริงใจนะจ๊ะ แล้วก็ดอกที่ 5เนี่ยก็คือเป็นดอกที่มีชื่อว่าดอกพู่ระหงเป็นดอกของมาเลเซียนะคะมาเลเซียสมมติว่ามาเลเซียคือพู่ระหงนั่นคือสิ่งนี้ที่เหมือนพู่นั่นเอง ซึ่งมีความหมายดีเหมือนกันเพราะว่าเป็นสัญลักษณ์ของ ความเป็นปึกแผ่นความอดทนในชาตินะคะก็คือเขาอยากให้คนเป็นปึกแผ่นกันเหมือนดอกพุดหงส์นั่นเองนะคะ ซึ่งดอกนี้เนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของประเทศมาเลเซียเพื่อเสริมความ เป็นปึกแผ่นของประเทศเขานั่นเองค่ะ ใช่ แล้วก็รวมถึงดอกนี้เนี่ยก็มีความคล้ายคลึงกับดอกกล้วยไม้บ้านเราบอกว่ามันเป็นสีนะแล้วก็ดอกนี้ก็คือดอกพุดแก้วนั่นเองนะเจ้า ดอกนี้เนี่ยเป็นดอกสีขาวมีรูปร่างคล้ายดาวจริงๆเหมือนที่เขาบอกฉันก็ไม่สามารถบรรยายเป็นภาพได้เช่นเดียวกันคล้ายกับพู่และดาวและคล้ายกับดอกไม้ต่างๆแล้วก็เป็นดอกที่มีกลิ่นหอมด้วยนะมีกลิ่นหอมส่งกลิ่นในตอนกลางคืนก็คือคนไหนที่อยากให้แฟนก็คือส่งให้แฟนตอนกลางคืนได้ก็คือหอมมากๆเลยนะจ๊ะแล้วก็ดอกนี้เนี่ยเป็นดอกที่มีสัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์เรียบง่ายอยู่ในนั้นด้วยแล้วก็มีความอ่อนน้อมถ่อมตนรวมถึงความเข้มแข็งอีกด้วยนะคะ ใช่ ดอกนี้สวยจริงๆก็สามารถบอกให้พ่อให้สาวๆได้เช่นเดียวกันแล้วก็ดอกที่7ก็คือดอกกล้วยไม้แวนด้าที่ซึ่งคล้ายกับน้อง กล้วยไม้บ้านเราแต่ว่าน้องคล้ายกับปลานิดนึงมันแตกหน่อได้นะทุกคนมันจะเป็นสีม่วงสวยงามแล้วก็มันเบิกบานทั้งปีเลยนะคะก็คือดอกนี้ก็คือสวยมากเหมาะกับการตั้งแบบเป็นฮวงจุ้ยต่างๆหน้าบ้านก็คือ มีทั้งความหมายดีแล้วก็มีทั้งชื่อที่ดีด้วยประเทศที่ดี ประเทศที่ ชื่อพันธุ์ดอกกล้วยไม้แวนด้าก็คือแบบว่าอินเตอร์มากดอกต่อไปถึงดอกของประเทศเราแล้วดอกของประเทศเราชื่อดอกว่าราชพฤกษ์นะจ๊ะจำไว้ว่าราชพฤกษ์เราไม่เคยถ้าจะไม่รู้มั้งว่าคือดอกราชพฤกษ์อ่ะก็คือเป็นสีเหลืองสง่าสวยงามเมื่อเบ่งออกมาเบ่งบานแล้วก็จะรู้สึกว่าความอบอุ่นก็คือแบบว่าที่สุด ก็